ค่ะบ้านพร้อมอยู่ เนื้อที่เยอะ ทำเลดี ในหมู่บ้านชื่นกมลนิเวศน์ ห้า ค่ะ ซอยรามอินทรา หกสิบ สวัสดีค่ะ ปูบ้านปูพร็อพเพอร์ตี้นะคะ วันนี้นะคะ ปูพาท่านมาที่ย่านรามอินทรากันอีกแล้วนะคะ ในซอยรามอินทรา หกสิบ นะคะ ในหมู่บ้านชื่นกมลนิเวศน์ ห้า นะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ ที่ปูจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยทีเดียวนะคะ ข้างในตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ขนาดเนื้อที่ดิน เจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนและก็ สาม ห้องน้ำค่ะ และประตูบ้านนะคะ เป็นแบบ automatic ด้วยนะคะ ใช้การเปิดปิดควบคุมโดยรีโมทคอนโทรลค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สบายมากเลย ประตูควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านนะคะ จอดรถได้นะคะ สบายๆ สองคัน หรือเต็มที่นะคะ ถ้ารถเป็นอีโคคาร์คันเล็กนะคะ จอด สาม คันก็ได้เลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ และไม่ทรุดด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปูก็เข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะคะ ห้องแรกนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่ต่อเติมออกมา เอ่อ ท่านเจ้าของบอกว่า เอ่อ ตั้งใจไว้ทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่า เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ อยากจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ ก็ย่อมได้นะคะ ดูพื้นสิคะ ทำใหม่เรียบร้อย สีเขียวมรกตสวยงามทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในอีกส่วนหนึ่งของบ้านกันเลยนะคะ อยากจะโชว์นะคะ เป็นส่วนของ living room ค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นส่วนของ living room ของบ้านนะคะ มีโซฟาให้พร้อมนะคะ นั่งดูทีวีตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะทำไว้เป็นห้องรับแขกก็ย่อมได้นะคะ ค่ะ พื้นอะไรก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ และจริงๆแล้วนะคะ เอ่อ ตรงประตูฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถเปิดออกไปได้นะคะ แต่วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ปูลืมขอกุญแจกับท่านเจ้าของบ้านเอาไว้นะคะ แต่ว่าเปิดได้นะคะ เปิดออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ในส่วนของชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างนะคะจะประกอบไปด้วย living room ห้องทำงานนะคะ ห้องน้ำสองห้องแล้วก็ห้องครัวอีกหนึ่งห้อง ซึ่งต่อเติมขยายออกไปกว้างมากทีเดียว เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะเพิ่งทำใหม่นะคะ ต่อเติมขยายออกมากว้างมากเลยทีเดียวนะคะ ดูก็รู้นะคะว่าเพิ่งทำใหม่ๆเลย และประตูนะคะสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ถึงสองทางด้วยกันนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเป็นประตูสองชั้นนะคะ ชั้นข้างในจะเป็นบานไม้นะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นกระจกค่ะ เลื่อนเปิดออกไปแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ อากาศถ่ายเทดีจริงๆนะคะ และสำหรับอุปกรณ์ในครัวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พร้อมมากๆกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานที่วางอุปกรณ์ต่างๆ และ hood ดูดควันด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เราเราดูชั้นล่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นมาทัวร์ต่อที่ชั้นสองกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของชั้นสอง ห้องนอนทั้งหมดนะคะ จะอยู่บนชั้นสองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวปูพาชมเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom กันเลยนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก ขอดูห้อง Master หน่อยค่ะ ไม่รู้พูดกับใครแล้วคะตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะคือห้อง Master Bedroom นะคะ จะเป็นลักษณะยาว ห้องยาวแล้วก็ จะแยกส่วน เป็นห้องนอนแล้วก็ walk-in closet โดยการที่ ใช้ built-in ตู้โชว์ตรงนี้นะคะ เป็น ตัวกั้นระหว่างห้องนอนและก็ห้องแต่งตัวนะคะ อันนี้ใช้งานน้อยมากนะคะ ท่านเจ้าของบอกว่าแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่นะคะจะจะชอบอยู่ชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านนี้ก็ หน้าต่างนะคะ พื้นชั้นสองจะเป็นพื้นไม้เนื้อแข็งนะคะ ค่ะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ของห้อง master bedroom นะคะ ก็คือมีประตูทำให้อีกต่างหากนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือถ้าอยากจะปิดกั้นนะคะ ระหว่างห้อง walk-in closet แล้วก็ห้องนอนก็ใช้ประตูบานนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ปูก็ขออนุญาตเปิดเข้าไปดูในส่วน walk-in closet ก่อนนะคะ พื้นยังดีมากๆนะคะ บอกแล้วนะคะว่าเป็นบ้านพร้อมอยู่จริงๆนะคะ อันนี้คือส่วนห้องแต่งตัวหรือ walk-in closet นะคะ นี้ก็จะทำตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ไว้ให้นะคะ แบบขนาดใหญ่หลายตู้มากเลยนะคะ เก็บเสื้อผ้าได้จุใจเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่มีเสื้อผ้าเยอะนะคะ ต้องถูกใจมากแน่ๆนะคะ ห้องนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะของห้องนอนใหญ่นี้นะคะ ออกมารับลมกันได้ตรงนี้เลยไม่ได้แจ้งไปตอนแรกนะคะ หน้าบ้านนะคะ หันไปทางทิศใต้นะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ อันนี้วิวจากห้อง Master Bedroom นะคะอันนี้ปุ๊กก็จะส่องมุมกล้องนี้จากระเบียงเข้าไปในห้องก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีตู้เก็บของ โต๊ะเครื่องแป้ง เรียบร้อยพร้อมมากๆนะคะค่ะ นี่คือในส่วนของ Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสองห้องนอนนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนไปห้องนอนอีกสองห้องนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำก่อน ชั้นบนจะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ นี่เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะติดกระจกไว้สวยงามทีเดียวนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ ส่วนห้องอาบน้ำก็จะทำแท่นขึ้นมากั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ประตูเปิดเข้าได้สองด้านนะคะ จาก Master Bedroom แล้วก็จากอีกด้านของสองฝั่งห้องนอนนะคะ ปูเปิดประตูออกมา ด้านนอกนะคะ ด้วยประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของห้องน้ำ และจะพาไปดูอีกสองห้องนอนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ ซ้ายปีกซ้ายปีกขวานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูปีกซ้ายกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องนอนสุดท้ายนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ท่านเจ้าของบ้านทำเป็นห้องพระไว้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ อยากจะทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องพระแล้วแต่เลยนะคะ ได้หมดเลย ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวบ้านกันนะคะ ว่ามีพื้นที่เหลือรอบบ้านกันอีกเยอะสักแค่ไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่คือสวนหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ว่างหน้าบ้าน และพื้นที่ว่างด้านข้างของบ้านนะคะ ยังมีเหลืออีกเยอะทีเดียวเลยนะคะ เราอยากจะเอาไว้ปลูกผักสวนครัวหรือจะจัดสวนเพิ่มเติมก็ย่อมได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นซ้ายมือก็จะเป็นมุมเก็บถังเก็บน้ำนะคะ เป็นถังเก็บน้ำสแตนเลส ค่ะ คิดว่าน่าจะขนาดประมาณ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ พร้อมด้วย ปั๊มน้ำเรียบร้อยนะคะ อุ๊ คนถ่ายสะดุดนะคะ ค่ะและนี่ก็คือในส่วนของหลังบ้านนะคะ หลังบ้านปูพื้นกระเบื้องไว้ให้นะคะ เผื่อจะเป็นส่วนซักล้างตากผ้านะคะ ซักผ้าค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราอีกหลังหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของบ้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าหันเข้ามาในตัวบ้านก็คือจะเป็นปีกขวานะคะ ก็คือจะปูกระเบื้องไว้ให้เช่นกันนะคะ นี่นะคะที่จอดรถนะคะกว้างมากนะคะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ที่ปูพาชมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจบ้างไหมคะ หายากมากแล้วนะคะ บ้านพร้อมอยู่ขนาดนี้และเนื้อที่ดินเยอะนะคะ และราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ ในราคาขายอยู่ที่ หกล้านสี่แสน บาทเท่านั้นเองนะคะ กับที่ดิน เจ็ดสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนี้นะคะ และทำเลก็ดีมากๆ ปูว่ามันคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงที่เราเข้ามานะคะ คือซอยรามอินทรา หกสิบ นะคะ ทำเลดีตรงที่ว่าออกไปปุ๊บนะคะ เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและโรงพยาบาลสินแพทย์นะคะ แล้วก็เลยไปหน่อยนะคะ ยูเทิร์นใต้สะพานตรงเส้นที่เขียนว่าไปคูบอนนะคะ เรายูเทิร์นแล้วก็จะเป็นทางไปแฟชั่นไอแลนด์ซึ่งอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะคะ แค่กิโลสองกิโลเองนะคะ แล้วก็จะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะ ที่จะไปบางปะอินค่ะทำเลดีขนาดนี้นะคะ บ้านพร้อมอยู่ราคาดีขนาดนี้นะคะ อย่าพลาดกันนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อปูมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้โดยตลอดทั้งคลิปอยู่แล้วนะคะ พร้อมเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปูบ้านปู Property นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันอีกครั้งหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ